มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป ทุกความเคลื่อนไหวจากใจของอ้ายแคน
อยู่กับไอ้แคนในช่วงของไอ้แคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับฝากข่าวถึงผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการม33เรารักกันนะครับว่าขณะนี้โครงการม33เรารักกันอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบสถานะผู้ใช้สิทธิผ่านทาง www.m33raorakkan.com ซึ่งได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ 15 มีนาคม 2564 แล้วนะครับแต่ว่าหากท่านตรวจสอบแล้วไม่มีสิทธิต้องรีบทบทวนสิทธิผ่าน www.m33raorakkan.com ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึง 28 มีนาคม 2564 ในเวลา 6 น.ถึง 23 น.นะครับผู้ประกันตนสามารถกดเข้าไปที่เมนูทบทวนสิทธิปุ่มสีเหลืองจากนั้นกรอกข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อใช้ในการทบทวนสิทธิ์ให้ถูกต้องเช่นชื่อสกุลเลขประจำตัวประชาชนรหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดจังหวัดที่พักอาศัยเบอร์โทรศัพท์จากนั้นก็คลิกปุ่มขอทบทวนสิทธิครับซึ่งผู้ประกันตนสามารถตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิผ่านทางเว็บไซต์ www.m33raorakkan.com พร้อมกับกดยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป่าตังนะครับแต่ถ้าผู้ประกันตนมีปัญหาในการลงทะเบียนครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์ประสานงานทบทวนสิทธิม33เรารักกันที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศตั้งแต่เวลา 8 น.ถึง 17 น.หรือว่าจะโทรสายด่วนกระทรวงแรงงาน 1506 กด 1 สำนักงานประกันสังคมตรงนี้จะมีเจ้าหน้าที่บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับวันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ